สวัสดีครับผมนายณัฐพงษ์ ชินดำรงทรัพย์นะครับปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาครับจุดเริ่มต้นเนี่ยน่าจะเป็นตอนม.ต้นนะครับประมาณม.สอง
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งผมเองด้วยความที่ว่า
ตอน อืม
ผมทำงานจิตอาสามาก็ตั้งแต่ประถมนะครับเป็นประธานนักเรียนตั้งแต่ประถมแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อยากจะทำกิจกรรมช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆนะครับก็
อืม
พยายามหาโอกาสมองหาโอกาสนะครับก็
ค่ะ
เจอกับพี่คนหนึ่งพี่เขาก็ตอนนั้นทำงานสภาเด็กอยู่เป็นประธานสภาเด็กนะครับแกก็ชักชวนไปให้ไปลองไปทำงานดูว่า เราเราเราเหมาะกับงานนี้ไหมเราเราทำได้เราชอบไหมหรือว่าผมผมรู้สึกว่าผมผมชอบในงานพวกนี้ก็เลยลองไปทำงานสภาเด็กลองไปเป็นเบื้องหลังครับเป็นเบื้องหลังของอำเภอแล้วก็เป็นเบื้องหลังของจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทำงานพวกเอ่อโปสเตอร์กราฟิกต่างๆวิดีโอต่างๆเนี่ยครับเป็นเบื้องหลังพอต่อมาก็เป็นเอ่อคณะบริหารครับได้เป็น
อา ค่ะ
คณะบริหารของ
ที่อำเภอป่าพยอม
เป็นเป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอป่าพยอมตอนนั้นปีหก ไม่แน่ใจว่าหกหก หกห้านี่ผมไม่แน่ใจประมาณนั้นครับ
อืม ก็เมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์ของสภาเด็กจังหวัดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมตั้งแต่เด็กนะผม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 มีไอดอลนะผมมีป้าของผมนะครับป้าผมเนี่ยชอบป้าผมเนี่ยแกทำงาน
อืม อา ค่ะ
อาสาพวกอาสาไอพัฒนาที่ดินอาสาไออสมอะไรต่างๆหรือว่า
อืม อ๋อ
อาสาแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยครับป้าผมก็จะ
อืม
จะมีเรียกว่าเป็นวิจิตอาสาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือมหาลัยอะไรต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นไอดอลแล้วก็ เหมือนที่ผมบอกว่าพอผมลองไปทำงานจิตอาสาแล้วผมรู้ว่าผมชอบมันผมผมรักมันก็เลยทำให้ผมทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเอ่อถ้าในโรงเรียนก็จะช่วยกิจกรรมในโรงเรียนเวลาอยู่กันมีมีโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆผมก็จะนำทีมเพื่อนไปช่วย
ค่ะ
ถ้าเป็นของสภาเด็กเนี่ยผมก็
อืม
จัดโครงการต่างๆหรือว่า
อา
ไปร่วมกิจกรรมต่างๆของจังหวัดของอำเภออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อะฮะ
ถ้าเป็นของสโมสรโรตารี่หรือสโมสรอินเทอร์เน็ตที่ผมทำอยู่เป็นสโมสรช่วยเหลือสังคมก็
อืม
ไปปลูกป่าบ้างไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับช่วยน้องๆวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้ก็
ค่ะ แล้วในอืม
ก็ก็ช่วยงานของของ
อืม
สำนักเลขาวุฒิสภาครับของโครงการ
อา
ที่พี่พูดถึงไปก่อนก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อโครงการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่กับการเรียนรู้วิถีประชาธิปไตย
ใช่ใช่ครับ ผมเป็นแอดมินของของภาคใต้อยู่ครับ
อ๋อ เป็นแอดมินภาคใต้เลยนะคะ
ครับ
ทำอะไรบ้างอะคะใน ในโครงการนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โครงการนี้
อืม
ผมจะทำพวกประชาสัมพันธ์สื่อประชาสัมพันธ์เป็นหลักเลย
อา
เป็นโปสเตอร์อินโฟกราฟิกต่างๆแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ
อืม
เราเราไปดูได้ในเพจ เอส พี ดี แอล ก็จะมีคลิปผมอยู่เป็นส่วนใหญ่ครับผม
อา ค่ะ ก็เป็นคนที่ผลิตคลิปที่สื่อสารเรื่องของการเรียนรู้วิถีประชาธิปไตยว่าอย่างงั้นนะคะ
ใช่ครับครับผม
อ๋อ ก็รับผิดชอบในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ใช่ครับ
อา ค่ะ แล้วใน ในการทำงานในสภาเด็กและเยาวชนบ้าง เคยเป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชนในระดับจังหวัดด้วย ตอนนั้นเนี่ยได้รับผิดชอบรับมอบหมายหน้าที่ทำอะไรบ้างอะคะ
ครับผม ตอนนั้นผมด้วยความที่ผมเองถนัดเรื่องสื่อนะครับก็เข้ามาดูแลเรื่องของของงานประชาสัมพันธ์ควบคู่ไปเลยแล้วก็ดูแลของ
อืม อืม
คืองานส่วนหลักผมจะเป็นงานดูแล
อืม
ในงานประชาสัมพันธ์ครับเพราะว่าเขาจะมีรองประธานสามคนผมเลยรับผิดชอบ
อืม
ดูแลงานประชาสัมพันธ์สื่อสารองค์กรเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกว่าผลิตสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ครับครับผม
เพื่อเผยแพร่ออกไปทางออนไลน์ น้องเอ็มชอบทางนี้เหรอคะ
ชอบทางนี้ครับก็เลยเลือกมาเรียนทางนี้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยที่เราทำแล้วเนี่ยมีความภาคภูมิใจ แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยที่รับรางวัลเยาวชนดีเด่นมาเนี่ยค่ะ ได้รางวัลมาจากผลงานใดคะตรงนี้
เออผมมองว่าผมผมทำงานมาห้าหกปีเนี่ยผม
อืม
ภูมิใจ ทุกกิจกรรมที่ผมทำเลยเพราะว่าผมเนี่ยทำด้วยใจแล้วก็ผมตั้งใจทำกับมันมาก
ค่ะ อืม
และเพราะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำมาเนี่ยมันก็ทำมาซึ่งรางวัลเยาวชนดีเด่นของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นผลงานที่เราสะสมแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผม
และในการทำงานนะคะ เจอคนมากๆ ทั้งในรุ่นเดียวกัน หรือว่าเป็นเพื่อนต่างวัยเนี่ย เราใช้หลักที่เราบอกเนี่ยเข้าโครงการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่กับการเรียนรู้วิถีประชาธิปไตยเนี่ย เราได้ไปปรับใช้ในการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
แน่นอนว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันต้องใช้ระบอบประชาธิปไตยอย่างแน่นอน
อืม
ก่อนที่ผมจะได้มาเป็นตำแหน่งในปัจจุบันหรือตำแหน่งในอดีตเนี่ยก็ต้องผ่านการเลือกคัดเลือกมติต่างๆมันก็ถือว่ามันเป็นหลักเป็นหลักประชาธิปไตยพอเราเข้ามาทำงานแล้วครับผมก็ยังคงใช้หลักประชาธิปไตยเวลาทำงานก็จะต้อง
อืม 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 ค่ะ อืม
มีการออกความคิดเห็น
อืม
รับฟังความคิดเห็น คนส่วนมากแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ค่าคนส่วนน้อย
อืม
พยายาม ให้มีเสรีทางความคิดมีความเท่าเทียมกับทุกคนผมจะไม่ลำเอียงครับ
อืม ค่ะ ก็คือรับฟังนะคะ
ครับ
อืม ค่ะ แล้วเวลามีปัญหาแล้วเรามีหลักการในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
เวลามีปัญหา
อืม
ส่วนมากก็ก็เจอแบบเวลาทำงานเป็นทีมเนี่ยครับคือการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นทีมเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
การสื่อสารเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ เวลามีปัญหาเนี่ยผมจะเรียกประชุมคุยทันทีผมจะไม่รอวันเวลาผมจะเรียกประชุมแล้วก็หาสาเหตุของปัญหาว่าสาเหตุมันมาจากไหนแล้วก็เรามาร่วมแก้กันมาร่วมต่อแสดงแสดงความคิดเห็นกันว่าเราควรจะแก้ไขยังไงที่ทุกคนเห็นด้วยครับผม
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ